นายสุนทรคมคล้ายจิตอาสาเฝ้าระวังชาติป่าตำบลเขาไม้แก้วจังหวัดปราจีนบุรีบอกกับทีมข่าวนะคะว่า ได้มาติดต่อขอซื้อแตงโมจากชาวสวนของเกษตรกรในพื้นที่เพื่อนำไปเป็นอาหารของช้างป่าเขาอ่างลือในซึ่งแตงโมลูกย่อมย่อมช้างชอบกินมากเป็นการดึงดูดไม่ให้ฝูงช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่จะมีการจัดหาแตงโมข้าวโพดแล้วก็สับปะรดที่ช้างชอบนำไปวางไว้ตามจุดที่มีช้างรวมตัวกันเป็นพื้นที่ชั้นในค่ะที่ผ่านมาจิตอาสารวมถึงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ตำบลเขาไม้แก้วตำบล วังท่าช้างตรงนี้เขาบอกว่าได้ร่วมกันผลักดันช้างออกจากพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วยแต่การผลักดันช้างป่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะถ้า ย้อนกลับมาอีกเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็สร้างความเสียหายให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้ทำให้ประชาชนเขารู้สึกหวาดกลัวดังนั้นในพื้นที่ของตำบลเขาไม้แก้วตำบลวังท่าช้างเขามีช้างอยู่ประมาณหกสิบตัวบวกกับไล่ไปก็ไม่ไปค่ะไล่ไปก็ยังกลับมาเหมือนเดิมทางนั้นหน่วยงานภาครัฐไม่รู้จะทำอย่างไรดีไม่สามารถแก้ไขปัญหาช้างได้ก็เลยนำเอาอาหารช้างที่ช้างชอบเนี่ย เป็นแตงโมมาให้ช้างกินเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ช้างลงมากินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านได้รับความเสียหายแล้วก็ไม่มีการชดเชยให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ พอนำเอาอาหารช้างมาให้ช้างก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนั้นช้างก็เลยจะมากินอยู่ตรงนั้นไม่เข้าไปในพื้นที่ของประชาชนไม่สร้างความเดือดร้อนกับพืชผลทางการเกษตรด้วยโดยเจ้าหน้าที่ค่ะเขาบอกว่าคนในพื้นที่เองก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะบางคนบอกว่าอาจจะขายผลผลิตทางการเกษตรให้กับเจ้าหน้าที่ก็ได้หรือบางคนจะเป็นการบริจาคให้ก็แล้วแต่ตามจิตศรัทธาเลยโดยทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณประภัยนามช่างต่อเป็นเจ้าของสวนแตงโมหลังจากที่ได้รับการประสานงานมาจากคุณสุนทรคมคล้ายต้องการที่จะนำแตงโมไปให้กับช้างกินก็เลยมอบแตงโมให้กับทางเจ้าหน้าที่ไม่คิดเงินสักบาทเดียวค่ะแล้วก็ไม่อยากให้ช้างนั้นออกมากัดกินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรนอกพื้นที่อีกโดยมีการนำแตงโมมามอบให้ให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปให้ช้างกินสองรถกระบะด้วยกันค่ะไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
จากชาวบ้าน เขาได้สะท้อนความคิดเห็นยังไงบ้างไหมเกี่ยวกับช้างป่า
ตอนนี้ไม่ได้สะท้อนครับด่าเลยครับ เพราะว่าข้าวของมันเสียหายเยอะแยะมากมายครับ เพราะว่าตอนเนี้ยบางคนสิ้นเนื้อประดาตัวเลยครับ เพราะว่าแปลงอ้อยแปลงมันสำปะหลังเนี่ยบางแปลงนี่หมดเลยไม่ได้แทบไม่ได้เก็บเกี่ยว แล้วกระบวนการชดเชยเยียวยาที่ทางท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดีอะไรต่างๆ บอกว่าจะเร่งชดเชยตั้งแต่ช้างชุดใหญ่มาอยู่เนี่ย ตอนนี้เงียบกริบครับยังไม่มีกระบวนการชดเชยอะไร